คุณแม่ปลูกผักบุ้งจีน นะ หลังบ้านพัก แล้วเก็บเป็นกำเป็นกำนะ สามกำสามกำห้าบาทหรือกำเดียวกับสองบาท นะเดินเท้าเปล่าแบกถาดผักบุ้ง เดินขายใน บ้านพักค่ายวชิราวุธ นั้นผมจะรู้สึกถึง ความลำบาก แล้วก็มองว่าทุกคนเนี่ย ถ้าเขาไม่เดือดร้อนจริง เขาไม่มาหานายอำเภอแน่ นะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเขามาหานายอำเภอเนี่ย ลูกน้องไม่ทำผมก็สั่งให้ทำ ถ้าลูกน้องไม่กล้าเซ็นเนี่ยผมเซ็นเอง นะเพราะผมมองว่าไอ้เรื่องเหล่านี้ ทำไปมันก็ไม่ติดคุกหรอก มันไม่ถึงกับประหารชีวิต นะ ถ้าเจตนาคุณดี ถ้าคุณไม่คิดทุจริตหรือไม่คิดหวังผลประโยชน์จากการทำงานให้เขา นะ เพราะในเรื่องของทะเบียนเนี่ยถ้าพี่น้องประชาชนมาแล้วบอกมาติดต่องานทะเบียนแล้วทำไม่ได้ มาพบผมเนี่ย ผมดูแป๊บเดียวผมรู้เลยว่าได้ไม่ได้แล้ว